อันนี้เป็นของ Cartier เหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นบาท ถ้าจำไม่ผิด
โอ้ อันนี้โอ้โหมันจะจะสิบล้านแล้วไหมเนี่ยรวมทั้งกระเป๋าด้วยเนี่ย ทั้งตัวเนี่ยเยอะ
เท่าไหร่เนี่ยหนูก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะ รวมกระเป๋าแล้วยังคะ
ห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน ยังไม่รวมกระเป๋า ที่อยู่ที่ตัวเนี่ยของมิ้วกี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ อืม
มูลค่า
โอ้
โอ้ยตุ้มหูสวย
ชุดชุดนี้ก็ประมาณของชักมูสนะคะ ก็ประมาณสองหมื่นห้าค่ะ แล้วก็
ชุดเฉพาะชุดสีฟ้า
ใช่ค่ะ
อ่าเสื้อชุดนี้ก็คือเสื้อนะฮะชุดชุดเดรสเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือเป็นเดรสชุดนี้นะคะ
อ่า
ก็ รองเท้านี่คือของ Amina Muaddi ก็ประมาณ สี่หมื่นได้ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ มันเป็นรองเท้าที่แบบฮิตมากยอดนิยมกับแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม เลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
อ่า
<laughs> หนูเขินเหมือนกันนะ หนูมานั่งแจงยอดแบบว่า
ไม่
เออพอมานั่งคิดแล้วมันตกใจ
อ่าเห็นไหม
อย่างอย่าง
เนี่ย <laughs> ตกใจเอง
อย่าง ตกใจตัวเอง
เห็นไหมว่าถ้าไม่ถามเนี่ยเขาก็ไม่รู้ก็ ลองไล่ดูสิครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
อย่างแหวนวงนี้ก็ของบูการีนะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณสี่แสนนิดๆค่ะ เป็นวงเล็กๆใช่ค่ะ
แหวนมีเพชรนะฮะอ่า
เป็นเป็นเป็นแหวนของบูการี หนูพยหนูกลัวงูมาก แต่หนูพยายามคิดว่า เขาคือพญานาค เพราะว่าหนูเป็นสายมู
เอาละเดี๋ยวเรามาคุยกันนี่นะนี่คือสายมูนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ส่วนเอ่อวงแรกอันนี้นะคะกำไลก็เป็นของบูการีค่ะ ก็อันนี้น่าจะประมาณแปดแสนนะคะ อันนี้
โอ้
ส่วนอันนี้นี่คือของ Cartier นะคะ อันนี้น่าจะประมาณล้านห้าเก้าค่ะ
โอ้โห
ใช่ไหมอ่ะใช่ใช่วงนี้ละหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท ส่วนวงนี้นะคะ
มัน
ถ้าเป็นแพลตินัมเนี่ย white gold เนี่ยจะจะแพงกว่าวงนี้หนึ่งล้านเจ็ด
แพลตินัมกับ white gold นี่ต่างกันนะฮะ
ล้านเจ็ดค่ะ อันนี้
โอ้โห
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ
ตกลงแพลตินัมหรือ white gold ฮะต้องแพลตินัมแน่
แพลตินัมค่ะแพลตินัมเป็นแพลตินัมค่ะแล้วก็อันนี้เป็นของ
แพลตินัมครับ โอเค
Cartier เหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นบาท ถ้าจำไม่ผิด
โอ้ อันนี้โอ้โหมันจะจะสิบล้านแล้วไหมเนี่ยรวมทั้งกระเป๋าด้วยเนี่ย ทั้งตัวเนี่ยเยอะ
เท่าไหร่เนี่ยหนูก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะ รวมกระเป๋าแล้วยังคะ
ห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน ยังไม่รวมกระเป๋า
อ๋อต่างหูอีกประมาณแสนกว่าบาทค่ะ ใช่ ของอันนี้ของ Tiffany and Co จริงๆมันจะมีเซ็ตเข้ากัน
อืม
ซึ่งสร้อยก็จะประมาณห้าแสนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่สร้อยเพราะว่าเสื้อมันแบบปิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
<laughs> เฉพาะชุดนี้
เออปกติจะมีแหวนอีกหนึ่งวง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจเพราะว่าซื้อแหวนประมาณแปดกะรัตด้วยตัวเอง
โอ้
ใช่ใช่อันนี้เป็นวันนี้ไม่ได้ใส่มาเพราะว่าพอดีคุณแหวนอยู่ที่ห้องคุณแม่ แล้วคุณแม่ไปรับลูกชายให้พอดีปกติจะใส่ไว้อะไรเงี้ย
เพชร เพชรแปดกะรัตเม็ดเดียวเม็ดเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะเม็ดเดียวเลยค่ะ
ฮะ single diamond
อัน นี้อันเนี้ยหนูอะภูมิใจมากเพราะว่า คืออันนี้เป็นการเล่าไม่ในในเชิงที่แบบอวดรวยหรืออะไรนะคะ
กำลังจะถามเดี๋ยวเรื่องนี้ฮะเรื่องอวดรวยเนี่ยฮะเอาเชิญต่อครับ <laughs>
<laughs> คือ หนูมีความรู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนจะคาดหวังว่าวันหนึ่งฉันจะต้องได้แหวนเพชรจากผู้ชายที่เป็นวงใหญ่ๆ
อืม
แต่อันเนี้ยหนูซื้อด้วยตัวเองด้วยเงินตัวเองหนูแบบ
น้ำพักน้ำแรงอืม
หนูจำความ หนูจำได้ว่าหนูเหนื่อยมากกับการทำงานแล้วหนูก็จะเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้เพื่อจะซื้อแหวนซึ่งเลขาหนูเขารู้หนูก็จะบอกเขาว่าแบบฉันอยากได้แหวนมากเลยเธอฉันแบบฉันทำงานหนักมากเลยเนี่ยฉันอยากได้มากเขาเลขาหนูเขาจะเป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาชาเขาก็จะแบบคอยบอกว่าเออโอเคประมาณนี้อะไรอย่างนี้ดีไหมแล้วแบบความภาคภูมิใจคือตอนที่หนูไปซื้ออะค่ะคุณอาแล้วหนูลองอะแล้วหนูแบบเหมือนจะร้องไห้อะเพราะว่ามันเป็น
อืม อืม
feel ที่แบบมิ้วกี้แบบ
เธอทำได้แล้วเออ
เธอทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความความภาคภูมิใจในตัวเองที่เราไม่ต้องคือ มันไม่ต้องคาดหวังจากใครว่าใครต้องซื้อให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพชรเม็ดหนึ่งน้ำอะไรเราก็ไม่รู้นะครับเอ่อเพชรเม็ดหนึ่งแปดกะรัตในหนึ่งเม็ดเนี่ยราคามันเท่าไหร่
ค่ะ โอ้ โหหลายอยู่เหมือนกันค่ะ
เอ่อ เอาที่ซื้อเอาที่ซื้อวงนั้นอะเท่าไหร่อะ
หลาย หนูจำราคาเน็ตเน็ตไม่ได้ใช่ค่ะก็ประมาณนะคะสี่ห้าล้านประมาณเนี้ยค่ะประมาณ
สิบล้านขึ้น สี่อ๋อสี่ห้าล้าน
ใช่ค่ะสี่ห้าหกประมาณนี้ค่ะประมาณประมาณนี้
อืม โอ้โหวงเดียวนะฮะเม็ดเดียวนะฮะ
เก็บไว้ให้ลูกชายเผื่อเขาไปขอสาว
<laughs>
อ่ะตอนนี้ลูกชายห้าขวบ
เออ <laughs>
ลูกชายถามว่ามามีทำไมมันใหญ่จังเลยก็เลยบอกเขาบอกว่า อ๋อเก็บไว้ให้กเนชไว้ให้กเนชไปขอสาวเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่
อืม
หนูก็เลยบอกว่าก็ตอนกเนชโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขำๆกันไม่มีอะไร